กราบคารวะท่านอาจารย์หมอค่ะ กราบครูรู้ค่ะเจริญธรรมพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านค่ะ พอจะได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
พอดีว่า มีแต่ปัญหาอุปสรรคตั้งแต่เช้าเหมือนกันค่ะวันนี้ ฝนก็ยังตกหนักนะคะ ตั้งแต่อยู่ในห้องโรงเรียนของหนูแล้วนะคะ มีภารกิจที่จะต้องไปธุระฝนก็ตกแล้วต้องรีบไปรีบกลับแล้วก็ต้องไปชุมอีกห้องหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ย ยกมือที่จะสอบแล้วนะคะเกิดว่าโทรศัพท์มานะคะจะต้องไปทำธุระอีก ก็รู้สึกยินดีกับปัญหาอุปสรรคที่ได้รับณวันนี้นะคะ1 2 3 4 5ตามลำดับนะคะ พอจะได้ส่งก็คือวางแล้วว่าส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้นะคะ ก็ เนี่ยจากที่เรายึดมากแล้วเรามายอมวางเนี่ยเราก็เห็นทุกข์ เราก็จับกิเลสได้นะแค่กิเลสก็คือทุกข์เล็กๆเมื่อกี้นะคะ ก็ ทุกข์ที่ว่าก็คือ มันหายไปนะคะก็คือเราเนี่ยตั้งใจจะส่งการบ้านนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะส่งกับการบ้านกับ พร้อมๆกับเด็กๆในโรงเรียนของหนูแล้วก็พี่น้องหมู่กลุ่ม พอปัญหาอุปสรรคมาเนี่ยก็ นึกถึง คำสอนที่อาจารย์บอกว่าปัญหาอุปสรรคคือชีวิตชีวานะคะ ยึดก็ได้วางก็ได้นะคะพอเราวางได้เนี่ยได้ส่งก็ได้ไม่ได้ส่งก็ได้ ก็เลยได้ส่งค่ะก็ประมาณนี้ค่ะความทุกข์วันนี้ที่จับมาส่ง การบ้านค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ยึดก็ได้วางก็ได้สบายใจจริง ฉลาดที่สุดนะคะค่ะ แล้วปัญหาอุปสรรคคือชีวิตชีวาเนี่ยตอนนี้ก็ ตอนนี้เราเก็บปัญหาอุปสรรคมาเป็นประโยชน์หมดเลยนะคะ มาสร้างชีวิตชีวาได้ค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะฟังดูสถานการณ์พี่น้องภาคใต้นี้จะมีพลังมีคลื่นส่งหากันนะคะค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาเดียวกันเลย เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่ฝนตกหนักฝนหลงฤดูฝนอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าคือ ไม่ทราบแถวอื่นตกกันไหมนะคะ แต่แถวนี้ตกมากแล้วมีลมด้วย <laughs> ตกแบบน่ากลัวมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าใช่เหมือนกับสวนสองนี่จะวุ่นวุ่นกัน <laughs> ส่งถึงกันหมดเลย ก็ยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะบางตอนที่ตอนเช้าที่ท่าน มีท่านเข้ามาส่งได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง 2-3 ท่านนะคะ ช่วงนั้นกำลังหนักมากอยู่เลย ก็เลยวางใจ พอวางใจตอนนี้ก็สงบได้อะค่ะ <laughs> ก็ปัญหาเดียวกัน
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่โสภาอนุโมทนา สำรวมค่ะ ร้อยแสงสีนะคะชื่อทางธรรมของท่านค่ะอนุโมทนา
ขอบพระคุณค่ะค่ะ